ความรู้สึกหลังเกมก่อน
ก็ วันนี้เราขาดเจ้ากบสุชาวไปตัวคุมแดนกลางก็เลยมีปัญหาทำให้ตัวคุมจังหวะมันไม่มีนะครับเด็กทุกคนก็ต่างคนต่างเร่งจะเอาประตูนะครับ แล้วก็พอเราเสียประตูก่อนก็ทำให้เราต้องเปลี่ยนแผนแทคติกเป็น ส่งกองหน้าลงเพิ่มลงไป ซึ่งก็เขาก็ทำกันได้ดี ซึ่งวันนี้ก็ต้องยอมรับเรื่องใจของพวกเขาเขาโดนนำไปแล้วเขาสามารถกลับมาได้แสดงว่าใจของพวกเราใช้ได้
แล้วแมตช์หน้าที่เจอกระบี่นี่เป็นไงบ้างครับ
ก็เราก็ต้องเตรียมแผนที่ที่ดีไปเจอกระบี่ในบ้านก็เป็นเกมที่ยากอยู่แล้วนะแล้วเป็นทีมที่ลุ้นอยู่ด้วยนะว่าเราก็ต้องพยายามสร้างเกมเพื่อไปเอาไปเอาชนะให้ได้ เราต้องสร้างเกมบุกให้ให้น่ากลัวมากขึ้นมากขึ้นกว่านี้ซึ่งต้องทำความเข้าใจกับนัก นักกีฬาให้ให้มากกว่านี้ตอนนี้คือยังยังอยู่ในประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ยังยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างครับ
ก็ขอบคุณแฟนบอลที่ เอ่อที่ให้โอกาสมามาแล้วก็มาเชียร์พวกเรา ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดอะนักกีฬาทุกคนก็ตั้งใจจะพยายามพาทีมขึ้น T2 ให้ได้